สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้ค่ำคืนวันศุกร์ครับฟุตบอลในยุโรปมาเตะกันเกือบครบแล้ววันนี้ก็เลยเอามาจากสามลีกใหญ่ในยุโรปเลยดูคู่แรกไปดูที่กาโชเซเรียอิตาลีกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปดูอูดิเนเซ่ครับทีมอันดับแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางกายารีนะทีมอันดับสิบห้านะครับโดยที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ อูดิเนเซ่เนี่ยชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้มิลานมา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางกายารีเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะโตริโนมาแบบสุดมันเลยสามประตูต่อสองครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้อูดิเนเซ่เนี่ยเต็มเกมรุกจะอยู่กันครบเลยนะครับฟลองโตแวงครับก็อยู่นะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางลอเรนโซลูกาครับส่วนทางกายารีเนี่ยตรงกลางมีนิโคลัสวิโอลานะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางโรเบโตปิโคลี่ครับก็ต้องบอกว่าอูดิเนเซ่ผลงานไม่ได้ดีขี้เหร่อะไรมากมายนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเขาเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับสี่เกมแรกเนี่ยชนะได้ถึงสามเกมครับส่วนทางกายารีเนี่ยกำลังผลงานดีนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมแต่ว่าเกมเยือนยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ไม่น่าเชื่อใจเท่าไหร่นะครับเพราะสามเกมแรกเนี่ยชนะเกมเดียวแล้วก็วันนี้อูดิเนเซ่เนี่ยได้ทางฟอลองโตแวงกลับมาเนี่ยเกมรุกน่าจะดุขึ้น พอสมควรเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้อูดิเนเซ่เล่นในบ้านของชอบอยู่แล้วนะครับน่าจะเอาชนะกายารีได้ในท้ายที่สุดสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองเราไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับไปดูไมซ์ครับทีมอันดับสิบสองวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางกลัดบักทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ ไมซ์เนี่ยชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้อาร์เบไลป์ซิกมา สองศูนย์ ครับส่วนทางกลัดบักเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะฮาเดนฮามมาสามประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ ไมซ์นี้ตรงกลางจะมีมิดฟิลด์เกาหลีอีแจซุงนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอายุนาตานบูคันนะครับส่วนทางกลัดบักเนี่ยตรงกลางมีเควินสโตเกอร์นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางทีมคลายดีนครับก็ต้องบอกว่าไมซ์ฟอร์มการเล่นขึ้นขึ้นลงลงคาดเดาค่อนข้างยากนะฮะและอย่าหวังว่าจะเล่นในบ้านแล้วจะพึ่งได้ด้วยนะฮะเล่นในบ้านมาเนี่ยแพ้มาสามเกมติดๆเลยครับต้องมาเจอกลัดบักที่น่าจะเรียกความมั่นใจได้มาเยอะเลยจากสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ชนะไฮเดนฮามสุดมันเลยนะฮะแล้วก็เกมรุกเนี่ยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่านี้กลัดบักสู้ได้ครับอย่างน้อยจะไม่แพ้ นะครับอย่างน้อยผมมองว่าคู่นี้จะเจ้ากันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาตีสองนะครับไปดูเลสเตอร์ครับวันนี้ทีมอันดับสิบสี่นะฮะจะเปิดบ้านเจอทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับแปดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นฟอเรสต์ชนะ สองศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เลสเตอร์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาแบบโหโดนก่อน สองศูนย์ นะครับกลับมาชนะ สามสอง เฉยเลยนะครับส่วนทางฟอเรสต์เนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเหมือนกันครับเกมล่าสุดก็ชนะคริสตัลพาเลสมา หนึ่งศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เลสเตอร์เกมรุกก็จะมีทางจอแดนอายิวเลยประสานงานกับทางจิมมี่วาร์ดี้นะครับสองเก๋าเลยนะฮะส่วนทางฟอเรสต์ตรงกลางมีแอนโทนีอีลังกานะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดครับก็ต้องบอกว่า เลสเตอร์ดูดีขึ้นนะครับหลังจากชนะมาสองเกมติดๆแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านนะฮะอาจจะมีได้ใจกระหึ่มใจนะฮะอาจจะเล่นเกมรุกมากเกินไปเราอาจจะพลาดได้เพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยสี่เกมหลังสุดเนี่ยแม้ว่าพวกเขาจะชนะแค่เกมเดียวเนี่ยแต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีนะฮะเหนียวแน่นมากๆนะครับใครก็เอาเขาลงยากแม้กระทั่งลิเวอร์พูลก็เถอะฮะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้วันนี้ฟอเรสต์นะครับเกมน่าจะเข้าทางครับตั้งรับดีๆแล้วรอโต้เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่พวกเขาจะหยิบสามแต้มออกจาก King Power ได้เลยเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า Forest มีดีพอจะบุกมาชนะเลสเตอร์ที่กำลังได้ใจอยู่เนี่ยถึงบ้านเลย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่กาโชอิสราเอลอิตาลีนะครับคู่แรกครับอูดิเนเซ่ครับจะเปิดบ้านเอาชนะไกอารี่ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สองครับที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับไมนซ์ครับจะเปิดบ้านเสมอทางโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค หนึ่งหนึ่ง และคู่สุดท้ายครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ครับอาจจะห่ามใจไปหน่อยนะครับบุกมากไปแล้วก็โดนฟอเรสต์สวนเจ็บๆได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ